สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับอยู่อำเภอลำปลายมาศครับแต่ถ้าจะเดินทางมาก็เดินทางเส้นบุรีรัมย์คูเมืองนะครับจากบุรีรัมย์คูเมืองมาก็ประมาณ27 กิโลครับถ้าให้ประมาณเอานะครับไปครับเราไปดูกันครับว่าข้างในนั้นมีอะไรนะครับไปกันเลยครับ คนเราเดินดีๆไม่เป็นนะครับผมต้องหาอุปสรรคในการเดินครับ โอ้พริ้วเลยครับ หม่อนนะครับลูกหม่อนนะครับลูกหม่อนสีแดงๆนะครับจำลองสร้างขึ้นมาเองนะครับ แต่ก็สวยมากเลยนะครับถ้าได้มาเห็นกับตายิ่งสวยเลยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็เข้ามาที่บ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นแล้วนะครับ
Okay.
ซึ่งตั้งอยู่ตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
Okay.
ก็บรรยากาศแถวนี้ก็รื่นรมดีครับ ด้านนู้นก็มี สะพานแขวนนะครับด้านนี้มีน้ำตกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวชมนะครับว่าจะสนุกและมันแค่ไหนครับไปเราไปกันเลยครับ อันนี้มันคืออะไรครับ อันนี้มันคืออะไรครับ มันคือไม้อะไรครับนี่ครับ <laughs> ไม้อะไรนะครับ ไม้กระดกนี่ครับ เอาน้องเล่นโชว์ให้ดูเล่นโชว์ให้ดูหน่อยครับ
จะเชียร์โชว์ดิ
พี่เขาโชว์
อุ้ยไม่ได้เหนื่อยแล้วนะ
โอ้พริ้วเลยครับ
อุ้ยไม่ได้เหนื่อยแล้วนะ
โอ้โห
ออกนะออก
เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ
ไม่ได้เลย
ครับผม อันนี้เราก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมเรียกว่ากะลาเดินนะครับเดี๋ยวให้เชมสาธิตให้ดูนะครับเชมครับ สาธิตเดินให้ดูหนะครับ ครับผมตอนนี้ก็คุณเชมก็ได้ทำการสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูแล้วนะครับ นี่คือการเดินกะลานะครับผม คนเราเดินดีๆไม่เป็นนะครับผมต้องหาอุปสรรคในการเดินครับ เป็นไงครับคุณเจมส์ สนุกไหม เดี๋ยวลองวิ่งให้ดูหน่อยครับ
วิ่งไม่ได้
เดี๋ยวผมลองเล่นดูบ้างนะครับ นี่คือรูปปั้นควายนะครับผมแต่เหมือนจริงมากครับ ครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นไม้กระดกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับตอนนี้ดูเด็กเล่นไปก่อนนะครับ ผมขอเรียกว่าไม้กระดกแล้วกัน เป็นไงครับท่านผู้ชม
Okay.
<laughs> สนุกไหมเนี่ยมองท่านผู้ชมนะครับสนุกไหม โอเคครับแค่นี้แหละครับผมไปเราไปดูกันต่อครับ น้ำตก ไปยัง ไปน้ำตกยัง ไปแล้วนี่ครับไปเราไปดูน้ำตกกันต่อครับ เราไปดูน้ำตกกันนะครับฝั่งนู้นมีน้ำตกนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกับคุณเจมส์กันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงหน้าน้ำตกบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นแล้วนะครับผม
Okay.
เป็นน้ำตกที่น่าจะจำลองสร้างขึ้นมาเองนะครับ แต่ก็สวยมากเลยนะครับถ้าได้มาเห็นกับตายิ่งสวยเลยนะครับ
Okay.
ร่มรื่นมากบรรยากาศที่นี่ครับ ซึ่งผมก็ชอบทีเดียวเลยนะครับ สวยมากครับ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับอยู่ ตำบลเมืองแฝกลำปลายมาศนะครับ แต่ถ้าจะเดินทางก็แนะนำมาเส้นบุรีรัมย์คูเมืองนะครับออกจากเมืองบุรีรัมย์ประมาณ27กิโลนะครับ
Okay. Okay.
หรือว่าดู GPS ก็ได้นะครับ ต่อไปเราดูสะพานแขวนกันต่อนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับไปกันเลยไปครับ อยู่ฝั่งโน้นครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สะพานแขวนแล้วนะครับ สะพานแขวนนี่ก็ ทำมาจากเสาที่ทำมาจากไม้นะครับส่วนโครงสร้างนี่เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับส่วนพื้นนี่เป็นพื้นกระดานไม้นะครับ ถือว่าสวยทีเดียวนะครับแข็งแรงครับดูไปแล้ว ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับ วันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับอีกจุดหนึ่งของบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับก็คือสะพานแขวนนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นสะพานแขวนนะครับส่วนข้างหน้าของผมนี่ก็เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นห้องประชุมนะครับ ห้องประชุมสัมมนานะครับผม ใครที่อยากจะประชุมแบบเชิงธรรมชาตินะครับแนะนำเลยครับมาที่นี่เลยครับ ครับผมนี่ก็เป็นอุโมงค์ หม่อนนะครับลูกหม่อนนะครับลูกหม่อนสีแดงๆนะครับ ซึ่งสมัยเด็กเราก็ต้องเคยกินแน่ๆเลยนะครับผมเองก็เคยกินนะครับแต่ มันน่าจะมีชื่อทางการกว่านี้นะครับซึ่งมันเป็นหม่อน ที่มันเป็นลูกหม่อนที่ใหญ่กว่าตอนสมัยเด็กที่เรากินนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้เตรียม
Okay.
ข้อมูลมาเลยนะครับ ลองชิมดูนะครับ ก็หวานๆว่าเปรี้ยวๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงที่ที่หนึ่งของบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับซึ่งสวยมากนะครับ เห็นไหมครับข้างหลังผมสะพานไม้นะครับ สะพานไม้ ซึ่งมีป้ายเขียนว่าสุดเขตบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับสะพานไม้นี้ คล้ายๆกับสะพานมอญนะครับที่กาญจนบุรีนะครับ
Okay.
สวยมากนะครับผมนี่ก็เป็น จุดจุดหนึ่งของบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับซึ่งทุกคนต้องมาแล้วไม่ควรพลาดนะครับมาแล้วต้อง มาดูตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ด้านนู้นจะเป็นรีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทไว้ให้เราได้มาพักนะครับไม่ใช่แค่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับมีรีสอร์ทให้พักด้วยนะครับ เป็นรีสอร์ทริมน้ำนะครับ ส่วนค่าเช่าก็สืบเองนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต่อไปเลยเราจะไปดูจุดสุดท้ายของบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับนั่นก็คือผาวัดใจนะครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเราไปกันเลย ครับผมตัวนี้ผมก็มาอยู่ตรงทางขึ้นผาวัดใจแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับว่ามันจะเสียวสมชื่อหรือเปล่านะครับ
Okay.
ครับผมไปกันเลย ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรง ผาวัดใจแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอนะครับของบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับผม ใครมาก็อย่าลืมมาที่นี่นะครับผมแต่ขอแนะนำว่ามาเป็นจุดสุดท้ายนะครับเพราะว่ามันคือจุดสิ้นสุดของ บ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันต่อนะครับ
Okay.
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปบ้านสวนฟรุ๊ตการ์เด้นนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับ